รหัสดาว เจ็ดแปด รายงานตัวครับนี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับห้าเกษตรมหาสิทธิโชคนะฮะเพิ่มด้วยอาทิตย์มหาจักรนะครับก็ได้โปรดกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคำทำนายในคราวต่อไปนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับเรื่องที่เข้ามาด่วนๆตอนนี้เลยเนี่ยก็คือการที่อาทิตย์มหาจักรเนี่ยนะฮะเข้ามานะฮะอยู่ตรงข้ามกันกับดาวเสาร์นะครับโดยมีดาวพุธมาอยู่ร่วมด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยนะฮะจะทำให้ท่านได้พบกับคู่ของท่านนะครับคู่ของท่านนี่เป็นคู่ในอดีตเลยนะฮะเป็นคนที่เคยชื่นชอบท่านอยู่นะครับอาจจะเป็นคนที่เคยท่านไม่เคยรู้จักหรือเคยรู้จักหรืออาจจะรู้จักกันมานานแล้วแล้วลืมไปแล้วอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะคือปฏิกิริยาของดาวคู่นี้เนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ที่เป็นเล็งกับดาวเสาร์เนี่ยนะครับมันก็เป็นคู่ธาตุนะครับแล้วก็ยังมีดาวพุธนะฮะกับดาวเสาร์ซึ่งจับคู่กันเป็นคู่สมพลด้วยเนี่ยนะฮะก็ยิ่งจะทำให้เกิดการกระตุ้นนะฮะให้เกิดการพบเป็นการพบในแบบที่เรียกได้ว่าไม่คาดไม่ฝันกันเลยทีเดียวนะครับก็เรียกได้ว่าแต่ถามว่าเป็นเรื่องดีไหมอืมก็เป็นเรื่องดีนะเป็นเรื่องดีคือมันมาที่จะมาช่วยมาเกื้อมากูลกันนะครับจริงอยู่นะภพที่ไปดาวมันไปอยู่มันเป็นภพอรินะครับแต่ว่าการที่มีดาวพุธซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพมรณะมาอยู่เนี่ยมันก็เลยทำให้ความเป็นอริเนี่ยมันคลายไปนะครับทำให้เราเนี่ยจะได้รับประโยชน์นะครับนอกจากเรื่องรักแล้วก็ยังอาจจะถ้าเกิดเป็นคนที่ทำการค้านะฮะก็ยังเป็นโอกาสที่จะได้พบกับคู่ค้าคู่สัญญานะครับซึ่งเป็นคู่ค้าคู่สัญญาซึ่งเคยอุปถัมภ์กันมาบางทีก็อาจจะเรียกได้ว่าลืมกันไปแล้วนะครับแล้วได้มีโอกาสนะมาพบมาเจอกันอีกนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยดาวเกตเนี่ยอยู่ที่ตนุรักษ์ของท่านมันเป็นอิทธิพลที่สำคัญนะครับที่จะทำให้การวกกลับมาเจอกันนะฮะของคนที่เราเคยเจอกันในอดีตเนี่ยเป็นไปได้มากนะฮะและเป็นไปในเรื่องที่เรียกว่าทำให้เกิดความแปลกใจแต่เป็นความแปลกใจในทิศทางที่ดีเป็นเรื่องที่ส่งเสริมทางด้านเงินเงินทองทองนะครับเพราะว่าในขณะที่ดาวการเงินเองก็ยังมีความเป็นเกษตราธิบดีอยู่ดังนั้นเนี่ยเรื่องอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นมารายล้อมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่ามาเสริมนะมาเสริมทำให้เรื่องของการเงินการทองมันดีขึ้นนะครับความสัมพันธ์กับเพื่อนอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่าดีนะครับสังคมแวดล้อมก็ถือว่าดีความสัมพันธ์ในที่ทำงานก็จัดว่าเยี่ยมนะครับก็จัดว่าเยี่ยมจะมีอยู่แต่เรื่องที่ว่าตัวดาวมฤตยูเนี่ยก็เรียกได้ว่าย้ายเข้ามาอยู่ในภพพันธุแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยอะไรอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องนะกับการได้อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะเรียกได้ว่ามีการเดินทางมากอยู่สักหน่อยในช่วงนี้นะซึ่งอย่าไปฝืนนะครับอย่าไปฝืนเป็นเรื่องดีนะครับก็เรียกได้ว่าขอให้เดินทางไปตาม ทิศทางที่ดาวนั้นเนี่ยได้ผลักดันไปนะครับเพราะว่าเขาจะผลักดันไปให้เจอเขาจะผลักดันไปให้ได้พบกับเรื่องราวดีๆนะครับอยู่เฉยๆเนี่ยกลับไม่ดีนะฮะก็เรียกว่าเดินทางมากเนี่ยน่าจะเป็นผลดีกว่านะครับเพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดอยู่เฉยๆเนี่ยอาจจะได้มีซ่อมบ้านหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับดังนั้นเนี่ยการได้ไปไหนมาไหนอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยในทางโหราศาสตร์แล้วเนี่ยนะฮะเมื่อมฤตยูเข้าสู่ภพพันธุแล้วเนี่ยเป็นเรื่องดีกว่าครับเป็นเรื่องดีกว่าดังนั้นก็ ให้มองแผนงานหรือเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยให้เกี่ยวข้องกับการเดินทางไว้ให้ค่อนข้างมากเพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยจะอยู่ที่ภพพันธุเนี่ยไปถึงเจ็ดปีนะครับดังนั้นเนี่ยในระหว่างตรงนั้นเนี่ยเราก็จะทยอยเรื่องราวอะไรต่างๆให้เกิดขึ้นนะว่ามีการย้ายสมมติมีการ plan ว่าจะย้ายที่อยู่อาศัยมีการ plan ว่าจะย้ายที่ทำงานหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เอาไว้ได้เลยนะฮะล่วงหน้าเพราะว่ามันจะเป็นไปตามกระแสดาวคือแล้วถ้าเราทำอะไรที่ต้องกันกับกระแสเนี่ยนะฮะการที่จะเกิดขึ้นแล้วมันเป็นเรื่องที่เอื้อเกิดขึ้นแล้วมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะราบรื่นเนี่ยก็จะเป็นไปได้คือแต่พยายามไปฝืนนะพยายามไปฝืนมันพยายามไปฝืนมันเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะสะดุดนะครับแล้วก็อาจจะทำให้เราเวลามันบังคับให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะออกอาการในลักษณะที่เรียกได้ว่าหัวทิ่มกันเลยทีเดียวนะฮะโดยสรุปแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมเนี่ยจัดว่าดีนะครับจัดว่าดีไหมความเปลี่ยนแปลงหรืออะไรต่างๆเนี่ยมีแนวโน้มไปในทางที่จะได้พบผู้อุปถัมภ์พบคู่พบความรักที่เก่าก่อนมาทีเดียวครับ ครับก็จะถึงเวลาที่จะใช้ไพ่ Oracle สถาปฏิหารนะครับในการออกคำทำนายนะครับตัวท่านมีปัญหาอะไรที่ต้องการถามหรือเรื่องที่อยู่ในใจก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับเสร็จแล้วก็เลือกไพ่มาจากกองทั้งสี่เนี่ยหนึ่งกองนะครับตัวผมเองก็จะเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้นะครับก็ คำพยากรณ์ก็จะใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจของท่านมาตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับก็สำหรับท่านที่เลือกไพ่ได้กองที่หนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าการทำอะไรในเบื้องแรกเนี่ยอาจจะดูเหมือนยากอยู่สักหน่อยนะครับอาจจะดูเหมือนยากอยู่สักหน่อยอาจจะดูเหมือนว่าโอ้โหทำไมมันลำบากอย่างนี้แต่นะฮะเรียกได้ว่ามันเหมือนแบบเรากินถ่านไฟแต่ถ่ายออกมาเป็นทองคำนั่นแหละครับก็คือจะเป็นลักษณะอย่างนั้นที่เลยทีเดียวนะครับก็ ไพ่ใบนี้เนี่ยยังดีในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ คู่นะครับเพราะว่าจะเป็นที่รักเป็นที่ชื่นชมเป็นที่นิยมยินดีนะครับก็นอกจากความสำเร็จแล้วก็ยังต้องมีเรื่องของการชื่นชมนิยมยินดีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะบางทีอาจจะดูเหมือนมากคู่อยู่สักหน่อยนะฮะแต่ก็เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่ต้องมาเจอกันนะครับเป็นคู่ที่จะต้องมาเจอกันเพราะมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันมาตั้งแต่นมนานสำหรับท่านที่เลือกไพ่ได้กองที่สองเนี่ยจะถือได้ว่า ท่านจะมีความสามารถนะครับในเรื่องราวศิลปะอะไรต่างๆเนี่ยโอ้ถือจัดว่าเยี่ยมจัดว่าเลิศทีเดียวนะครับโดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการสื่อสารนะครับการสื่อสารนะครับก็อะไรที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิงก็ดีนะครับ ก็จัดว่า มี เขาเรียกว่าพูดจาออกไปสื่อสารออกไปเนี่ยคนเข้าใจง่ายพูดจาสื่อสารออกไปคนให้การตอบรับนะฮะการจะจะเรียกว่ามีพรสวรรค์เลยทีเดียวนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าประสบการณ์อะไรต่างๆที่สั่งสมกันมาเนี่ยมันถึงจุดที่เรียกได้ว่าอิ่มตัวแล้วก็ทำให้ได้แสดงออกอย่างเรียกได้ว่ามันไม่มีที่ตินั่นเองนะครับก็เป็นเรื่องของความ พอเหมาะเป็นเรื่องของความ ที่เป็นจังหวะที่ดีในชีวิตนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าได้ไพ่ใบนี้มาแล้วออกไปติดต่อออกไปสื่อสารออกไปทำเรื่องราวต่างๆได้สำเร็จแน่นอนครับ ครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ได้กองที่สามนี่นะครับโอ้โหก็ยอมรับเลยแหละครับว่าแม่ไพ่เนี่ยดูหวือหวาอยู่สักหน่อยหนึ่งนะครับว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เป็นเรื่องรักรักใคร่ๆกันโดยตรงเลยทีเดียวนะครับเป็นที่ชื่นชมนิยมยินดีสำหรับผู้ที่ ทำทางด้านโซเชียลมีเดียเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็น TikTok นะฮะไม่ว่าจะเป็น เอ่อ Facebook อะไรต่างๆนี่โอ้ยอดไลค์ยอด Follow นี่เรียกได้ว่าถล่มทลายกันเลยทีเดียวนะครับจะเป็นที่นิยมชมชื่นเรียกได้ว่า ติด กันเลยทีเดียวนะครับ <laughs> เรียกว่าติดเราเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าความชื่นชอบโอ้บางทีบางครั้งความชื่นชอบที่มากเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการเขาเรียก ทะเลาะเบาะแว้งกันได้เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเขาชื่นชอบในตัวเรามากนั่นเองเรียกว่าหลงไหลได้ปลื้มกันเลยทีเดียวนะครับดังนั้นก็ต้องพยายาม ควบคุมแล้วก็จำกัดแล้วก็ควบเสน่ห์ของตัวท่านอยู่สักหน่อยนะครับแต่ว่าแนวโน้มไปได้เรื่องดีครับแนวโน้มไปได้เรื่องดีนะครับ ส่วนท่านที่เลือกไพ่ได้กองที่สี่นะครับเขาเรียกได้ว่าจะมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูจะมีผู้ที่จะทำให้เกิดการสืบสานต่อไปของเรื่องราวนะครับดังนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่า ทำอะไรมาก็แล้วแต่นะครับพอมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยจะมีผู้มาช่วยทำให้เกิดการสานการต่อช่วยทำให้เกิดการทำให้เรื่องมันลุล่วงไปได้เหมือนอย่างท่านได้ดำเนินเรื่องราวอะไรต่างๆมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะยังไม่ยอมหยุดยอมถอยพอถึงจุดนี้จะได้เจอนะฮะจะได้เจอคนที่เข้ามา ช่วยเหลือคนที่เข้ามาอุปถัมภ์คนที่เข้ามาสานต่อนะครับทำให้เรื่องราวต่างๆที่ทำอยู่เนี่ยซึ่งมองอยู่ว่าเอ๊ะเราจะไปต่อยังไงเนี่ยมีทิศทางไปนะมีทิศทางที่จะต่อเนื่องกันไปได้นะครับในทางที่ดีนะครับ โดยภาพรวมของไพ่ที่ออกมาในเดือนนี้จัดว่าเป็นไพ่ที่ดีนะครับส่วนใหญ่เน้นไปทางเมตตามหานิยมเสน่หากันเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยก็ขอให้ใช้จังหวะเวลาในช่วงนี้เนี่ยให้ดีนะครับเพราะความเจริญนะครับความนิยมชมชื่นกำลังจะมาสู่ตัวท่านครับก็ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จทุกๆท่านนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมครับโปรดเมตตากดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในคราวต่อไปรหัสดาว 78สวัสดี